See if you can get on that rock without getting wet. Oh, well done. That's it. Without aqua shoes, very good. Yeah, it does seem to be getting lower. Yeah, it suddenly got less, doesn't it? Can't get all the way through yet because it's not low enough the tide. Yeah, we'll see. But not yet. Yeah, it do look steep. The, the, the sea looks very blue on my camera though, because it's actually got a little bit of sun on it. It makes it change to blue. We've got to go round that circle and back up there. Yeah, we've got to go right on the edge. So it could be a bit scary.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่
ต้น
Church Door Cove ก็คือเป็นหาดเล็กๆ ที่มีหน้าผายื่นออกไปในทะเล มีรูปร่างคล้ายประตูที่เกิดจากการกัดเซาะของน้ำ
Oh, <laughs> going down. I didn't know it goes.
ทะเลสถานที่ แห่งนี้ก็ไม่ไกลจากโรงแรมที่เราพัก
It goes onto the beach, doesn't it?
ขับรถแค่ สิบนาทีค่ะหาดที่เห็นอยู่นี้ก็มีแต่โขดหินค่ะเพื่อนๆ
The tide must be out a little bit. Bless you.
ถ้าน้ำทะเลลดลงมากกว่านี้ ก็จะมีถ้ำเล็กๆ ให้เดินสำรวจค่ะ
Okay, that's
ตอนนี้เราก็สามารถมองสถาน
wow.
เห็น
ที่ที่เราอยากมาชม
Oh,
เป็นหาดเล็กๆ
that, oh, we found it.
ที่เว้าเข้าแนว ชายฝั่งทะเลตัวหาด
Church door. That's like a couple of feet.
รูปร่างคล้ายอัฒจันทร์ครึ่งวงกลม
Oh, it's got, there's the stairs going down to it because the tide's out now.
และจะมีหน้าผา ที่ยื่นออกไปใน ทะเล ที่เกิดจากการกัดเซาะของน้ำทะเล
Well, going out anyway.
และทำให้หน้าผามีรูปร่างคล้ายซุ้มประตู
Yeah, if you go down those stairs there.
ส่วนอีกหาดที่อยู่ข้างกัน
That's the church door.
ก็เป็นชายหาดที่สวยงาม แต่ไม่มีทาง เดินลงไปตรงชายหาด
Tide's coming out.
ต้อง
รอ ให้น้ำทะเลลด
This beach over here looks nice though.
ลงแล้วค่อยเดินอ้อมเข้าไป
Go over there.
และอีกทางหนึ่งคือ
Is that a
มีช่องทะลุ
is that a private beach over there?
ให้ลอดผ่าน ตรงแนวหน้าผากั้นระหว่างหาดต้อง
It's actually you can't get to it, can you?
รอให้น้ำทะเลลดลงก่อน
Ah. I can't watch. Yeah, because it's right next to the cliff, isn't it?
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นคลิปที่
คลิป
สาม แล้วของ Church Door Cove เราก็เอาบรรยากาศระหว่างทางมาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ
Going, it looks like you're going into the sky.
ทางตรงนี้ค่อนข้างชันไม่มีแนวต้นไม้กั้น
อืม
เวลาเดินต้องระวังมากๆค่ะเพื่อนๆ มองลงไปข้างล่างก็น่ากลัว แต่สีของน้ำทะเล ตัดกับสีของหน้าผากับมองลงไปจากที่สูงก็สวยงามดีสำหรับเวลาที่ใช้ในการเดินก็จะประมาณ
บวก แต่
สิบห้าถึงยี่สิบ นาที จนถึงจุดที่เราต้องการชม
Those people
สำหรับ
ลานจอดรถก็จะมีทั้งหมด
parked there.
สามที่
That's the picnic area.
ของเราจอดรถไว้ที่ไกลสุดก็เลยต้อง เดินไกลหน่อยค่ะ
Definitely safe picnic area.
ตอนนี้เดินมาครึ่งทางแล้วก็ขอนั่ง พักและเติมพลังก่อนค่ะ
You don't go over the edge.
ซึ่งเราก็เอาอาหารและน้ำดื่มใส่กระเป๋ามาด้วย บรรยากาศข้างหน้าก็จะเป็นหน้าผาค่ะสำหรับการมาเดินชมธรรมชาติแบบนี้เรื่องการเข้าห้องน้ำก็ลำบากมากๆค่ะเพื่อนๆอากาศตอนนี้คือดีมากเหมาะกับการมาเดินริมทะเลในตอนเย็น
ค่ะ อากาศ เหมาะ
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ ห้าโมงเย็นค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใส สิบเก้าถึงยี่สิบ องศามีแดดมาก
มี
ลมไม่ค่อยแรง มีฝนตกไปแล้วในตอนเช้า มาถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ
It's easy going down. Yeah, it's not easy going up again. I didn't count them. We count them on the way up.
มีบันไดให้ลงตรงชายหาดสะดวกมากๆค่ะเพื่อนๆตอนขาลง
ซึ่ง
Yeah, church door only. Access to church doors. Oh, there's more than one door. Okay. Oh. Okay, it's got a hole in this one. That's quite steep. Well, it looks steep on here.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาถึงหาดที่เราต้องการชมแล้วค่ะ สำหรับช่องทางที่เห็นอยู่นี้ เป็นประตูข้ามไปยังอีกหาดที่อยู่ข้างกัน ซึ่งเป็นหาดกว้างที่มีทรายละเอียด มีโขดหินน้อย แต่เราต้องรอให้น้ำทะเลลดลงมากกว่านี้ถึงจะสามารถข้ามไปได้
ถึง
หาดนี้ก็เป็นหาดเล็กๆ หินค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวรอบมีวิวทิวทัศน์สวยงามจากหน้าผาน้ำทะเลและสีของต้นไม้ที่ปกคลุมหน้าผาที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาชมหาดแห่งนี้คือ
รอบ น้ำ และ
หน้าผาที่มีลักษณะคล้ายกับซุ้มประตูที่ยื่นออกไปในทะเล
ซึ่ง
เราคิดว่าน่าจะเกิดจากน้ำทะเลกัดเซาะทำให้หน้าผามีลักษณะอย่างที่เห็นค่ะ
จึง
ตอนนี้น้ำทะเลก็ลดลงมากพอสมควรสามารถมายืนอยู่ตรงจุดกึ่งกลางของประตูคลื่นในทะเลก็ยังคงแรงอยู่สำหรับหาดนี้นักท่องเที่ยวชอบเข้ามาว่ายน้ำโต้คลื่นกันค่ะที่นี่คลื่นที่พัดเข้ามาจะแรงมากๆ
ก็ แต่ ส เพราะ
ตอนนี้เราก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆหาดให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะเวลาตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเย็น
เว
จึงทำให้ในชายหาดไม่ค่อยเห็นนักท่องเที่ยวสำหรับบางคนมาถ่ายรูปแล้วก็เดินต่อค่ะสำหรับเราอยู่ที่นี่ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนี้ก็กำลังจะเดินกลับไปที่ลานจอดรถ
ส ค่ะ ตอน ส
See you later.
สำหรับบันไดที่ลงไปตรงชายหาดมีทั้งหมด
ก็หาด
หนึ่งร้อยสี่สิบ ขั้น บวกกับข้างหน้าอีกประมาณ หนึ่งร้อย คืนนี้เราคงหลับสบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ